ลมมาแล้วลมมาแล้ว
ระวังพันขาคนนะคะระวังนะคะ
ของคุณลุงช้างเลยแกขับมาจากกรุงเทพเลยเนี่ยคือคุณลุงขับมาคือในรถด้านหลังก็คือมีแต่ว่าวเต็มไปหมดเลยคุณลุงอัดมาแน่นมาก
นะครับ
คุณลุงบอกว่า86 ปี
ถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเกี่ยวกันแล้วมันก็จะกลายว่าต้อง ทำใหม่อีกนะครับขยับนิดนึงได้ไหมครับใครที่อยู่เลนกลางนะครับ อยู่กลางๆนะครับขยับไปริมทุ่งนิดนึง เราจะได้เห็นภาพ เล่นว่าวมากๆนะครับ ถ้าขึ้นแล้วให้อยู่ปลายนะครับน้องใส่เสื้อแดงเนี่ย น้องจัน
ลงเมื่อกับลำน้ำทะเลเอาเดินเดินเดินนาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินนาดีเดินเดินเดิน
นี่ อันนี้ข้าวโป่งใช่ไหม ข้าวโป่ง ว่าพื้นบ้านพื้นบ้าน
ยังไม่เสร็จขนาดนี้หมูปิ้งก็มีนะคะ
ก็เก็บว่าวอันนี้ทานได้
ค่ะทานได้ค่ะก็เก็บว่าวนะคะ ข้าวแตนก็มีค่ะแล้วก็เอาออกเลย
ข้าวแตนมีค่ะข้าวแตน
แล้วถอยหลังปีกให้เชือกตึงกับรถ
อนุญาตนะคะเคลียร์พื้นที่นะคะบริเวณคุณลุงช้างของเรานะคะคือท่านที่ใส่เสื้อทีเชิ้ตนะคะ สีน้ำเงินขาวแดงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณลุงไปตรงบริเวณไหนขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ให้คุณลุงนิดนึงนะคะ
อย่างเงี้ยขึ้นดีครับอย่างเงี้ย
ใหม่นะคะ
ขึ้นดีครับอย่างเงี้ยขึ้นดีมากเลยนะ
ซึ่งวันนี้
ไปเกี่ยวกับคนอื่นอ้าวเหรอ อ๋อเมื่อกี้ก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกัน ยาวขึ้นเลยสูงเลย
มีลายธงชาตินะคะอยู่ด้านบนแต่แม่ก็ไม่แน่ใจเรียกกันว่า
นึกถึงอดีตนะ
แล้วก็
<laughs>
มีว่าวสีชมพูนะคะที่มีสายยาวๆอะค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่เล่นกันแล้ว
ลุงช้างนะคะหลายหมื่นนะคะมีคนบอกตลอดว่าเฉพาะค่าสายว่าวนะคะ
ทุ่งขนอนหลวง
8,000 บาทค่ะตัวว่าวนี่เป็นหมื่นค่ะเฉพาะตัวว่าวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อให้ทุกคนนะคะได้อนุรักษ์นะคะการเล่นว่าวนะคะและเราได้ชมว่าวในลักษณะต่างๆเพราะฉะนั้น
เสียงฟางนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อาจจะต้องเปิดพื้นที่ให้คุณลุงนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะท่านที่เพิ่งมาใหม่นะคะขออนุญาตว่าถ้าจะเล่นว่าวขออนุญาตให้เล่นทางด้านขวามือของพิธีกรก่อนนะคะตรงบริเวณ
ลอยเวลาลมหน่อยก็
อันนี้ว่าวอะไรชื่อว่าวอะไร ฮะ
ไม่รู้ครับ
นกอะไร นกเหยี่ยว <laughs> อันนี้ชื่ออะไรครับลุงเนี่ย เขาเรียกว่าวอะไร ว่าวนก ว่าวนก
นี้ว่าวนะคะกำลังว่ายฉวัดเฉวียนอยู่บนท้องฟ้านะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะคือความมหัศจรรย์และความสวยงามของว่าวไทยนะคะ ซึ่งว่าวอันนี้ได้ไป แสดงที่ต่างประเทศแล้วนะคะ ตามที่คุณลุงบอกมานะคะ ว่าวสตัน แต่มีชื่อต่ออะไรเนี่ยแนนจำไม่ได้เองนะคะ แต่ว่าลักษณะอย่างที่บอกค่ะจะเป็นว่าวสองเส้นนะคะ ซึ่งสามารถ control บังคับให้ไปซ้ายหรือขวาได้นะคะ ใครว่าว่าวบังคับไม่ได้นะคะ วันนี้คุณลุงช้างมาบังคับว่าวให้เราดูค่ะ คุณลุงนี่อายุ 80 แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยังมีการแสดงอีกหนึ่งชุดค่ะ ที่คุณลุงบอกว่าเป็นไฮไลท์นะคะ เป็นว่าวไฟนะคะ เดี๋ยวคุณลุงจะสวมชุดไฟนะคะ แล้วก็เต้นตามเสียงเพลงค่ะ โดยที่ว่าวนะคะก็จะเต้นไปกับเสียงเพลงพร้อมๆคุณลุงนะคะ
มาเมื่อกี้นึกว่าเบาขนาดนั้นไง
ขออนุญาตอีกครั้งนะคะเป็นว่าวไดนาไมต์นะคะ ตอนนี้คุณลุงไปดูรถ เป็นพี่ชายคุณลุงแล้วนะคะ
เดินหน้าครับ เดินหน้าหน่อย
ตอนนี้นะคะเหลือเราแค่ภาวนาอย่างเดียว
เท่เท่
ขอให้ลมนะคะมานะคะเพื่อเราจะได้เห็นว่าวนะคะได้เห็นคุณลุง
พอครับเหยียบ
โชว์ในการชักว่าวในรูปแบบต่างๆนะคะ
สาย
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ
ไม่ครับไม่ครับ
อยากได้เห็นว่าวในลักษณะต่างๆนะคะคุณลุงว่าว่าวค่ะเล่นได้อย่างเดียวต้องมีลม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องช่วยกันภาวนาให้มีลมนะคะ อย่างน้อยนะคะ วันนี้คุณลุงค่ะขนว่าวมากี่ตัวยัง พันกว่าตัวค่ะเพื่อมาโชว์ให้พวกเราได้ชมนะคะ
เท่เลย
ถ้าลมอย่างนี้คนเล่นว่าวจะเป็นลมคุณลุง
ว่าวแปลกๆนะครับเหมือนบอลลูนเลย ดูนะครับรถ คลาสสิกนะฮะจะเป็น คนชักว่าว ฮ่าฮ่า น่ารักเชียร์ร่วมมือกัน ไปแล้ว ว่าวไดนาโม <laughs> น่ะ ทุ่งนาข้าวสวยๆเลย ข้างบนนะเพียบเลย เป็นของ น้องๆที่มาเล่นกัน
ใจเลยนะคะว่าจะมาเล่นว่าวให้เราดูนะคะว่าคุณลุงขนว่าวมาประมาณ1,000 กว่าตัวเลยค่ะ ค่ะตอนนี้กำลังนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคุณลุงกำลัง ดูอยู่นะคะว่าจะขึ้นทางทิศไหนตบมือให้นะว่าคุณลุงช้างด้วยค่ะเพื่อขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะคุณลุงช้างของเรานะคะท่านที่สวมไฟอยู่ด้านล่างนะคะค่อยๆเดินนะคะคุณลุงช้างของเราอายุ80 ปีแล้วค่ะท่านยังแข็งแรงและใจรักในการเล่นว่าวนะคะขอเสียงปรบมือเชียร์คุณลุงหน่อยค่ะ คุณลุงบอกว่าถ้าเพลงมาดังๆมันๆที่คุณลุงจะเต้นประกอบเพลงด้วยนะคะขอเสียงเพลงด้วยค่ะ